ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ผลไม้มงคลเก้าอย่าง ไหว้เสริมดวงชีวิต ให้ปังตลอดทั้งปี ไหว้เจ้าที่ เสริมดวงให้เฮงยิ่งขึ้น เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ผลไม้มงคลเก้าอย่าง ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ในการไหว้เจ้าในแบบตำรับจีน หรือแม้แต่ไหว้เจ้าที่ศาลพระภูมิ ศาลตายายของไทย ก็ขาดผลไม้มงคลเก้าอย่างไม่ได้เลย แต่ผลไม้ไหว้เจ้าที่ของไหว้เจ้ามีอะไรบ้างที่ควรเตรียม มีวิธีการไหว้เจ้าที่อย่างไร บทสวดขอขมาก็ยังมี หรือแม้แต่ผลไม้ที่ห้ามนำมาไหว้เจ้าที่ เรานำมาบอกให้หมดเปลือกในบทความนี้กันเลยค่ะ ผลไม้มงคลเก้าอย่าง ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล หนึ่ง ส้ม เป็นผลไม้ไหว้ศาลพระภูมิที่ทุกบ้านต้องนำมาไหว้ ส้มคือหนึ่งในผลไม้เก้าอย่างที่ติดโผ ความหมายของส้มหมายถึงความร่ำรวยเงินทอง การเลือกส้มมาเป็นของไหว้เจ้าที่ควรจะเลือกเปลือกที่มีสีส้ม ทองอลาม ให้คล้อยตามกับความหมายที่หมายถึงความร่ำรวย มั่งคั่ง ความหมายของส้ม ส้มมีสีเหลืองอาราม คล้ายกับทองคำ ส้มจึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์แทนความหมายของคำว่า สิริมงคล หมายถึงความโชคดี มั่งคั่ง และมีความเป็นมงคล ช่วยเสริมเรื่องการเงิน โชคลาภ เงินทอง ควรเลือกส้มที่มีเนื้อแน่น เปลือกสวย ลูกใหญ่ แทนความหมายของความเจริญรุ่งเรือง สอง สาลี่ เชื่อกันว่าการนำสาลี่มาไหว้ จะทำให้เงินไหลมาเทมาในครอบครัว ให้พบกับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต อีกทั้งยังเป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่ที่มีไฟเบอร์สูง มีส่วนช่วยในการขับถ่ายเป็นอย่างดี ส่วนความที่สาลี่เป็นผลไม้ธาตุเย็น จึงสามารถกินแก้ร้อนใน และแก้เก็บคอได้เช่นกัน ความหมายของสาลี่หมายถึงความโชคดี ความมั่งคั่ง ความมั่นคง การมีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ดังสีทอง ประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆ เปลือกของสาลี่ที่เป็นสีเหลืองทอง ก็ยังถือเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วย สาม ทับทิม ทับทิมมีสารต้าน อนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันหวัด ป้องกันโรคหัวใจ อีกทั้งเปลือกทับทิมมีสรรพคุณในการลดอาการอักเสบอีกด้วย โดยคนจีนจะเรียกทับทิมว่า เจียวลิ่ว ซึ่งคนจีนนั้นเชื่อกันว่าทับทิมจะให้ครอบครัวมีความรักใคร่กลมเกลียว มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี ดังนั้น ทับทิมจึงเป็นผลไม้ไหว้ศาลพระภูมิที่ควรมี ความหมายของทับทิม สีแดงของทับทิมสื่อถึงความเป็นสิริมงคล อีกทั้งเป็นสีแห่งความเฮง นอกจากนี้ยังจะเห็นคนจีนหลายๆบ้าน ใช้สีแดงในการตกแต่งบ้าน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ครอบครัวโชคดี ร่ำรวย อีกด้วย ทับทิมมีความหมายในแง่ของการทำให้ครอบครัวอบอุ่น เสริมเรื่องความสามัคคีปรองดอง ไม่มีขัดแย้ง บาดหมางกัน คนจีนมักผ่าทับทิมหนึ่งลูก แล้วแบ่งให้คนในครอบครัวทาน เพื่อเป็นสิริมงคล สี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ถูกจัดว่าเป็นผลไม้มงคลหายาก ในสมัยก่อนต้องเป็นคนมีฐานะ หรือเป็นพวกขุนนาง ถึงจะมีโอกาสได้กิน มักใช้ในงานมงคลต่างๆ เปลือกสีแดงของลิ้นจี่เป็นสีของความร่ำรวย ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง และครอบครัว จึงนิยมนำมาเป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่ อีกทั้งลิ้นกี่ยังมีสรรพคุณ ช่วยบำรุงระบบย่อยอาหาร ลดกรดในกระเพาะอาหารอีกด้วย ความหมายของลิ้นจี่ เปลือกสีแดงของลิ้นจี่ มีความหมายดี เป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคล เป็นสัญลักษณ์ของความเฮง เฮง เฮง ส่งเสริมให้มีโชคลาภและความร่ำรวย ห้า แอปเปิล แอปเปิลอยู่ในหนึ่งในลิสต์ผลไม้มงคล เก้า อย่างที่ควรมี โดยขอให้เน้นเป็นแอปเปิลสีแดงมากกว่าสีเขียว เพราะสีแดงเป็นสีที่สื่อถึงความเป็นสิริมงคล ถือเป็นผลไม้อีกชนิดที่นิยมนำมาเป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่บ้าน นอกจากนี้แอปเปิลยังถือเป็นผลไม้มงคลที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะที่สุด ช่วยในการขัดขวางเซลล์มะเร็งในร่างกายอีกด้วย ความหมายของแอปเปิลเชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าโรคภัยต่างๆได้ ให้มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง นอกจากนี้ สีแดงยังเป็นสีมงคลของชาวจีนอีกด้วย มีความสอดคล้องกับความเชื่อเรื่องโชคลาภและการเงิน ถูกมองว่าเป็นผลไม้ของความมั่งมี ยังให้ความหมายถึงสันติภาพและความสงบสุข หก องุ่น หนึ่งในผลไม้มงคลเก้าอย่าง จะขาดองุ่นแดงไปไม่ได้เลย เพราะถือเป็นผลไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่ให้ความหมายถึงความเจริญงอกงาม อีกทั้งองุ่นแดงยังมีสีมงคล และเป็นลักษณะของผลไม้เป็นพวง จึงช่วยอวยพรให้ครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรือง และมีโชคลาภตลอดทั้งปี ในการนำมาเป็นผลไม้ไหว้ศาลพระภูมิ ควรเลือกผลโตและเต่งตึง ไม่เหี่ยว และไม่มีรอยถลอกที่เปลือก พยายามหลีกเลี่ยงองุ่นพันธุ์สีดำ เพราะเป็นสีที่ไม่เป็นมงคล ความหมายขององุ่น เชื่อกันว่าไหว้ด้วยองุ่นแดงเป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่บ้าน จะช่วยให้มีความเจริญทางด้านหน้าที่การงาน เติบโตงอกงามยิ่งขึ้นเรื่อยไป ควรเน้นเป็นองุ่นแดงมากกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย เงินทอง พวงองุ่นแสดงให้เห็นถึงความเพิ่มพูน เจ็ด แก้วมังกร ควรเลือกแก้วมังกรที่เนื้อเป็นสีแดงมากกว่าสีขาว หากไหว้เจ้าที่ ไหว้เจ้าในวันตรุษจีน ก็ควรเน้นสีแดงเป็นหลัก ซึ่งแก้วมังกรมีทั้งเปลือกและเนื้อเป็นสีแดง ยิ่งทำให้เชื่อว่าเป็นผลไม้มงคลที่ควรนำมาไหว้ หากถามว่าของไหว้เจ้าที่มีอะไรบ้าง ก็เอาแก้วมังกรนี่แหละดี ความหมายของแก้วมังกร ตามความเชื่อของคนจีน จะนับถือมังกร ทำให้เชื่อว่า แก้วมังกรเป็นผลไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์ เปลือกสีแดง สีของความเป็นมงคลนี้จะนำพาแต่ความเฮง ความรวยมาให้แก่วงตระกูล ยิ่งเลือกแก้วมังกรที่มีเนื้อสีแดง ยิ่งเพิ่มความโชคดีเป็นสองเท่า เด่นเรื่องโชคลาภในด้านเงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ แปด กล้วยหอม เนื่องจากลักษณะของกล้วยหอมจะเป็นหวี และเป็นผลไม้ที่แตกหน่อหลายหวีในเครือเดียวกัน สื่อถึงการแพร่ขยายของวงตระกูลได้ดี หรือพูดง่ายๆ ก็คือมีลูกหลานเต็มบ้าน ช่วยทำให้มีบุตรสืบสกุลต่อไปนั่นเอง ควรใช้เป็นกล้วยหอมทองจะดีที่สุด เพราะผลสีเหมือนทองคำและแตกหน่อแพร่ขยายพันธุ์ได้ง่าย ความหมายของกล้วยหอมเป็นสัญลักษณ์ว่าด้วยจะทำให้ครอบครัวเจริญงอกงาม มีบุตรสืบสกุลต่อกันไปเรื่อยๆ ยังมีความเชื่อว่าถวายกล้วยจะทำให้มีลูกน้องบริวารที่ดี กิจการรุ่งเรือง จะทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สีเหลืองทองสื่อถึงความมั่งมี ร่ำรวยเงินทอง เก้า สับปะรด เนื่องจากลักษณะของสับปะรดเหมือนมีดวงตารอบตัว เป็นผลไม้ที่สื่อถึงความรอบรู้ เชื่อว่าหากไหว้ด้วยสับปะรดจะเพิ่มความรอบคอบให้มากขึ้น มีการมองการไกลยิ่งขึ้น ทำให้กิจการงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จึงขาดสับปะรดไม่ได้กับการเตรียมของไหว้เจ้าที่ ความหมายของสับปะรดในภาษาจีนแต้จิ๋ว ออกเสียง อ่างไล่ แปลว่า เรียกสีแดงเข้ามา สีแดงหมายถึงความโชคดีนั่นเอง การนำพาโชคลาภ เรียกความโชคดีมาให้แก่เรา เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญและการเงิน การตัดแบ่งสับปะรดให้กับครอบครัว ถือเป็นการอวยพรว่า ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ควรเตรียมผลไม้ไหว้เจ้าจำนวนเท่าไหร่ ส่วนมากนิยมเตรียมผลไม้มงคลเหล่านี้ มากกว่า ห้าผล หรือห้าลูก แต่ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่พอรับไว้ หากมีมากก็ใส่ให้ครบตามจำนวน หรือจะนำมาไหว้อย่างละลูก อย่างละผลก็ได้เช่นกัน เพียงตั้งใจให้แน่วแน่ บริสุทธิ์ และขอพรก็จะสำลิดผลแล้ว หากไม่สามารถหาผลไม้มงคลทั้งเก้าชนิดได้ทั้งหมด สามารถเลือกมาชนิดเดียวก็ได้ แล้วแต่กำลังทรัพย์จะได้ผลเช่นเดียวกัน หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ